สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีหมวกถักลายง่ายๆ มาเอาใจมือใหม่หัดถักนะคะสำหรับหมวกใบนี้ถักจากไหมอูด้งขนาดเส้นสี่มิล เป็นลายเรียบๆง่ายๆ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้หมวกหนึ่งใบใช้ไหมอูด้งขนาดสี่มิลสามม้วน หนึ่งม้วนมีห้าสิบกรัม หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้ไหมคอตตอนเกาหลีแปดพายนะคะ ใช้แพทเทิร์นเดียวกันก็ได้ใช้อยู่สองม้วน โครเชต์ที่ใช้หัวเดียวนกใช้ สามจุดห้า มิลในการถัก ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักจอมหมวก โดยใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้สองรอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลม จากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก จากนั้นถัก F ลงไปในห่วงวงกลมทั้งหมด สิบสาม หลักรวมกับโซ่ขึ้นสามเป็นสิบสี่ จากนั้นดึงรูข้างหลังให้ชิดนะคะ อันนี้เราจะแถวแรกเราจะดึงหลักสั้นหน่อย หลังจากที่เราถักได้สิบสี่หลักเสร็จแล้ว เวลาเราถักเลื่อนห่วงจบแถว เราจะมาถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงหลังโซ่ขึ้นสามหรือว่าหลักที่สอง ต่อไปถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก แล้ว อันนี้ถักซ้ำลงตรงหลักแรกนะคะ แล้วสอดหัวเข็มตรงหลักที่เราขึ้นโซ่สามตรงนี้คือหลักแรก ถักซ้ำตรงหัวหลักในหลักที่สองก่อน แล้วก็ถักซ้ำตรงหลักที่สองตรงนี้ เราจะถักเวลาเราถักขยายเราจะถักลงตรงหัวหลักก่อน อันนี้เรียกว่าหัวหลักนะคะ แล้วก็สอดหัวเข็ม ลงตรงหลักเดิม มันจะเป็นการเพิ่มหลักหรือขยายห่วง ถักจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ แถวที่สองถักเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวที่สามถักโซ่สามนับเป็นหลักแรก ช่วงแถวที่สามช่วงลายก็จะมีอยู่สามหลักหนึ่งแล้วถักลงตรงหัวหลัก สองแล้วถักตรงหลักที่นูน ขึ้นมาเป็น สาม ถักตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง และสาม หนึ่ง สอง สาม เราก็ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอถักแถวที่สามมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงหลักที่สอง หนึ่ง สอง ขึ้นแถวที่สี่ ถักโซ่สามนับเป็นหลักแรกแล้วหลักที่สองนะคะตรงนี้ หลักที่หนึ่งหลักที่สองเราจะสอดหัวเข็มขึ้น หลักที่สามถักลงตรง หลัก ที่สามนะคะที่มันนูนนะคะในแถวที่สาม แล้วถักซ้ำตรงหลักที่นูน ในแถวที่สี่ก็จะมีหลักอยู่ทั้งหมดสี่หลักหนึ่งสองสามสี่ อันนี้นะคะ แถวที่สามมีสามหลักเราจะถักลงตรงหัวหลักตรงนี้ก่อนหนึ่ง แล้วหลักที่สองสอดหัวเข็มลงตรงหลักที่สองแบบนี้ นับเป็นสอง หลักที่สามถักลงตรงหัวหลัก นับเป็นสาม หลักที่สี่ ถักซ้ำในหลักที่สามนะคะ หลักที่นูน มันก็จะได้สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักมาจนครบรอบ พอเราถักแถวที่สี่มาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวที่ห้าถักโซ่สาม แล้วเราจะถักลงตรงหัวหลักตรงนี้หนึ่ง มันจะมีหลักที่มันนูนแบบนี้นะคะสอง สองหลักเราก็จะสอดหัวเข็ม ถักลงในหลักตรงนี้ก่อนหนึ่ง สอง สาม ตั้งแต่แถวที่ห้าไปนะคะ มันจะมีถักหลักที่มันเรียบสองหลัก หลักที่มันนูนหนึ่งหลัก แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็หลักที่มันนูนนับเป็น สาม หนึ่ง สอง สาม ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอถักแถวที่ห้ามาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว อันนี้โซ่ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตรงหลักที่สอง ตั้งแต่แถวที่หกไป เราก็จะถัก ลงตรงหลักเลยนะคะ จะไม่มีตัวเพิ่มแล้ว เราจะถักหลักเรียบสองหลัก หลักนูนหนึ่งหลักสลับกัน หนึ่ง แล้วก็ ลงตรงหัวหลักตรงนี้ สอง แล้วก็เกี่ยวตรงหลักที่นูนขึ้นมาเลย นับเป็นสาม ไม่มีตัวเพิ่มแล้วนะคะ น้องแนะนำเวลาเราดึงหลักที่มันนูนไม่ต้องดึงยาวนะคะ มันก็จะได้หลักมันจะได้แน่นๆสวยๆนะคะ ถักลงในหลักหัวหลักก่อนสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็หัวหลักที่สามไม่ต้องถักแล้ว เราก็สอด หัวเข็มตรงหลักที่สามเลยนะคะ เราก็ถักแบบนี้ลงไปเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการ เราจะถักลงมาตามแนวลงมาเรื่อยๆให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการของนกนับตั้งแต่จอมหมวกแถวแรกตรงนี้นะคะ ถักลงมาจนถึงแถวสุดท้ายทั้งหมด สิบห้า แถว พอถักมาให้ได้ตามความลึกของหมวกที่เราต้องการนะคะ ถักเลื่อนห่วงจบแถวในแถวนี้นะคะ ให้เราเกี่ยว อันนี้จะเป็นหลักที่โซ่ขึ้น หลักที่สอง เกี่ยวเส้นเดียว เกี่ยวริ้วหลักเอาเส้นด้านในนะคะ ถักเลื่อนห่วงจบแถว จากนั้นถักโซ่สาม แล้วถักซ้ำลงไป ที่เดิมนะคะ เกี่ยวเอาเส้นเดียว ในแถวนี้เราจะเริ่มถักขอบหมวก อันนี้ก็เหมือนนะคะกันนะคะ ถัก F บนทุกหลักจนครบรอบ ถักริ้วหลัก เกี่ยวเอาเส้นเดียวแบบนี้ พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวตรง หลังโซ่ขึ้นสาม ถักโซ่ สาม แล้วพลิกกลับ ถ้าเราถักริ้วหลักนะคะ มันจะเป็นขอบสันแบบนี้ เวลาเราพับขอบ มันจะอยู่ทรงไม่ลุ่ยลงนะคะ มันจะอยู่ตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักลายหมวก เราจะถักอันนี้จะนับเป็นหลักแรก จากนั้นเราก็จะถัก สอดหัวเข็มแบบนี้นะคะ ถักไปหนึ่งหลัก มันก็จะลายเดียวกับด้านหน้า แต่อันนี้เราจะถักตรงนี้ไปหนึ่งหลักก่อน จากนั้นถักลงในหลักแบบนี้ เหมือนเดิม สองหลัก แล้วก็ถักเกี่ยวด้านหน้าแบบนี้หนึ่งหลัก ถักลงตรงหัวหลักใบสอง สอดหัวเข็มดันขึ้นแบบนี้ไปอีกหนึ่งหลัก ลายของมันก็จะเหมือนด้านหน้า ด้านหน้าตรงตัวหมวกนะคะ เวลาเราพับขึ้น แบบนี้ มันก็จะเหมือนกัน เราก็ถักสลับกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ ถัก F ลงตรงหัวหลักสอง แล้วก็เกี่ยว ให้มันนูนมาแบบนี้หนึ่งหลัก จากนั้นเราก็จะถัก F อีกหนึ่งหลักในช่วงลายสุดท้ายนะคะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงจบแถว ช่วงลายมันก็จะเท่ากัน พอจะขึ้นแถวต่อไป โซ่สามนับเป็นหลักแรกก่อนนะคะ แล้วก็เกี่ยวตามแนวหลักที่มันนูน แล้วถัก F ลงตรงหัวหลักตามแนวเหมือนเดิมนะคะ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ เราก็จะมาถัก F ตรงนี้อีกหนึ่งหลัก ถักเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ ถักแบบเดียวกันกับด้านหน้าแต่ ถักแบบเดียวกันกับตัวหมวก หลังจากที่เราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย สำหรับขอบหมวกเราก็จะถักขึ้นมาสองแถว ตั้งแต่แถวที่หนึ่งที่เราถักริ้วหลักถักขึ้นมาอีกสองแถวนะคะ เวลาเราพับขอบขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ทรงไม่ลุ่ยลง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ